สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะกับการเรียนรู้อัรบะอีนนะวะวีหรือว่าสี่สิบหะดีษของอิหม่ามนะวะวีที่อิหม่ามนะวะวีได้ทำการรวบรวมเอาไว้ให้เราได้มาทำการเรียนรู้กันที่ถือว่าเป็นเป็นสี่สิบหะดีษหรือว่าสี่สิบสองหะดีษที่ครอบคลุมถึงหลักการอิสลามต่างๆนะให้เราได้เรียนรู้ในเบื้องต้น วันนี้เราอยู่ในหะดีษที่หะดีษที่แปดนะعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري ومسلم หะดีษนี้รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นลูกของท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเป็นลูกของ คอลีฟะห์ท่านที่สองและเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่มีบทบาทในเรื่องของการการทั้งเรื่องการ การยืนหยัดการปกครองเรื่องของการการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการญิฮาดแล้วในเรื่องของการการเรียนรู้อิบนุอุมัรเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่มีความรู้ในเรื่องของทั้งวิชาการหะดีษทั้งวิชาการตัฟซีรทั้งวิชาการทั้งวิชาการฟิกห์และเป็นคนที่เอาใจใส่กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่เขายังเด็กและเป็นซอฮาบะห์ที่ ท่านนบีเสียชีวิตไปเนี่ยตอนที่พวกเขายังยังเล็กๆอยู่ นะที่บรรดานักวิชาการได้ได้ตั้งว่าเขาเป็นหนึ่งในอัลอาบาลิลอัลอาร์บะห์คือคนที่ชื่ออับดุลลอฮ์ทั้งสี่คนที่ยังเป็นเด็กเนี่ยคืออับดุลลอฮ์บินอุมัรอับดุลลอฮ์บินอับบาสอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสแล้วก็อับดุลลอฮ์บินซุบัยร์ทั้งสี่คน อับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้บอกว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลแท้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอุมิรตุอันอุกอติลันนัสฉันได้ถูกใช้ ให้ทำการ ต่อสู้ นะทำการต่อสู้ทำการจัดการกับ กับมวลมนุษย์ฮัตตายัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์จนกว่าเขาจะกล่าวพวกกล่าวพวกเขาทั้งหลายคือพวกมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจะกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะกล่าวคำว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่ถูกกล่าวไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์และจนกว่าเขาจะ ปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันตรงนี้เนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอุมิรตุอันอุกอติลันนัสฉันได้ถูกใช้ให้ทำการต่อสู้กับมนุษย์การต่อสู้ไม่ใช่การฆ่านะพี่น้องหะดีษบางคนแปลว่าฉันถูกใช้ให้ทำการฆ่ามนุษย์จนกว่าเขาจะกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ใช่ การต่อสู้ไม่ใช่การฆ่าการฆ่าคืออันกอซอันนี้คือมุกอตะละมุกอตะละคือการต่อสู้การต่อสู้คือการพยายามที่อะไรฮะพยายามที่จะจัดการกับศัตรูเพื่อให้กะลิมะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยสูงส่งขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการในการญิฮาดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงมี มีเอ่อมีวิธีการในการในการในการทำการญิฮาดในการในการเผยแพร่ส่วนการฆ่าเนี่ยก็คือการที่คนคนหนึ่งอยู่แล้วก็ไปเอาการฆ่าเป็นการนำเลยเพราะฉะนั้นอิสลามไม่ได้เผยแพร่ด้วยกับด้วยกับการฆ่าหะดีษนึงจะเป็นหะดีษที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกใช้ให้ทำการต่อสู้กับมวลมนุษย์ เพื่อให้พวกเขาทั้งหลายนั้นได้ทำการกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฮัตตายัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพื่อให้พวกเขาทั้งหลายนั้นได้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วก็พอเวลาที่พวกทั้งหลายได้ทำการทำการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดวะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์อันนี้คือการกล่าวถึงคำคำปฏิญาณ คำปฏิญาณว่าอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่าเป็นการปฏิเสธพระเจ้าทั้งหมดเลยนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นแล้วก็ยืนหยัดการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นและนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพื่อทำการดะอวะห์ผู้มุชริกีน ดะอวะห์พวกเขาไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ออกห่างจากการอิบาดะห์ต่อเจวิตต่างๆต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พวก ชาวอาหรับในยุคญาฮิลียะห์ได้มีการปฏิบัติกัน วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์แล้วก็จนกว่าเขาจะทำการปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั้นคือรอซูลของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือผู้ที่นำสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาบอกกับประชาชาตินี้การปฏิญาณจึงปฏิญาณด้วยกับสองชะฮาดะห์ด้วยกันก็คือชะฮาดะห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วก็ชะฮาดะห์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เป็นสิ่งที่เคียงคู่กันแล้วสิ่งที่เราได้จากการปฏิญาณตนเนี่ยก็คืออะไรก็คือการมีความบริสุทธิ์ใจในการอิบาดะห์แล้วการปฏิบัติตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาที่เราปฏิญาณว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าเราจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ไม่เอาสิ่งอื่นมาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเวลาที่เราปฏิญาณว่าวันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์มุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์หมายความว่าเรากำลังบอกว่ามุฮัมมัดนั้นเป็นผู้ที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมาเพื่อทำการ ทำการดะวะห์พวกเราเอาหลักการมาสอนพวกเราแล้วเราจะได้ปฏิบัติตามเขาเพราะฉะนั้นการปฏิญาณนี่หมายความว่าเรายอมรับในการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะยุกีมุสศอละห์ แล้วให้ทำการดำรงละหมาด นะคำว่าทำการดำรงละหมาด ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพการใดก็ตามแล้วการละหมาดที่เป็นวาญิบสำหรับมุสลิมเนี่ยคือการละหมาดฟัรดูห้าเวลา มันถ้าเขาได้ทำการละหมาด ฟารออิดละหมาดฟัรดูครบห้าเวลา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ละหมาด อะไรฮะไม่ได้ละหมาดซุนนะห์ไม่ได้ละหมาดอะไรต่างๆถือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไม่ต้องถูกนั่นแหละต่อสู้ วะยุตุซะกาแล้วแล้วการละหมาดเนี่ยเป็นเป็นอะไรครับเป็นเป็นเสาหลักของศาสนา เป็นเสาหลักของอิสลามบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกว่าเราไม่เคยเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าการหรือว่าไม่ได้ไม่ได้บรรดาตาบีได้บอกว่าเราไม่เห็นบรรดาซอฮาบะห์ได้บอกว่าการทิ้งสิ่งใดจะตกเป็นกาเฟรนอกจากการทิ้งละหมาด เพราะฉะนั้นการทิ้งละหมาดในบรรดาซอฮาบะห์ได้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 บอกไว้ว่าใครทิ้งละหมาดถือว่าเป็นคนที่ตกศาสนาอิสลาม ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัลอะฮดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุสศอลาฮ์ฟะมันตะรอกะฮาฟะกัดกะฟัรพันธสัญญาระหว่างเรากับพวกเขาเนี่ยคือการละหมาดดังนั้นใครก็ตามที่ได้ทิ้งการละหมาดฟะกัดกะฟัรแสดงว่าเขาได้เป็นผู้ที่ปฏิเสธวะยุตุซะกาและจนกว่าเขาจะทำการจ่ายซะกาตคือการเอาซะกาตเอาส่วนแบ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นปัจจัยชีพกับพวกเขามาเนี่ย แล้วมันถึงจำนวนและครบรอบปีเนี่ยเอาไปจ่ายเป็นซะกาตให้กับบรรดาคนที่มีสิทธิ์ในการ ในการ รับซะกาต แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าฟะอิซาฟะอะลูซาลิกดังนั้น เมื่อพวกเขาทั้งหลายได้ปฏิบัติดังกล่าวปฏิบัติอะไรฮะปฏิญาณตน ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ดำรงละหมาดแล้วก็ทำการจ่ายซะกาต ฟะอิซาฟะอะลูซาลิกหมายความว่าถ้าหากว่าเขาได้ปฏิบัติตามสิ่งที่เราได้กล่าวมา อาซอมูมินนีเขาจะได้รับการปกป้อง จากฉันคือปกป้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยปกป้องเรื่องอะไรฮะดิมาอะฮุม ทรัพย์สมบัติของพวกเขาวะอัมวาละฮุมดิมาอะฮุมเลือดเนื้อของพวกเขาหมายความว่าจะไม่มีใครไปทำการไปไปทำการต่อสู้กับพวกเขาแล้วก็ไปจัดการให้มีเลือดเนื้อพวกเขาวะอัมวาละฮุมแล้วก็ทรัพย์สมบัติของพวกเขา หมายความว่า เวลาพวกเขาได้เข้าสู่อิสลาม ด้วยการปฏิญาณตน แล้วก็การดำรงละหมาดแล้วก็ทำการจ่ายซะกาตพวกเขาได้รับการปกป้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปกป้องด้วยกับด้วยกับอิสลามอิลลาบิฮักกิลอิสลามแต่มีข้อยกเว้น ยกเว้นด้วยกับสิทธิของอิสลามหมายความว่ายกเว้นด้วยกับการที่เขาได้ปฏิบัติสิ่งที่มัน สิ่งที่อิสลามได้วางบทบัญญัติเอาไว้ว่าเขาต้องถูกลงโทษด้วยกับการโดนเฆี่ยนด้วยกับการโดนหลั่งเลือดเช่น การที่คนที่แต่งงานแล้วทำซินา บทบัญญัติของอิสลามฮักกุลอิสลามก็คืออะไรฮะก็คือการถูกขว้างจนตาย หรือว่าการเกซอสการที่คนคนหนึ่งไปฆ่าคนคนหนึ่งเขาต้องถูกเกซอสถูกฆ่าตายตามตามกฎเกณฑ์ของอิสลามดังที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าฟิลเกซอสฮายะแล้วในการเกซอสเนี่ยถือเป็นการให้ให้ให้ชีวิตเพราะถ้าหากว่าคนนี้ฆ่าคนนี้แล้วไม่ถูกฆ่าตายตามเนี่ยแน่นอนฮะบรรดาตระกูลแต่ละสองตระกูลเนี่ยก็จะมาฆ่ากันไปฆ่ากันมาเป็นการหลั่งเลือดมากยิ่งกว่ายิ่งกว่าการที่เราทำการทำการเกซอสซะอีก แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกต่อมาว่าวะฮิซาบุฮุมอะลัลลอฮิตะอาลาและ ฮิซาบุฮุมการสอบสวนพวกเขานั้นน่ะอยู่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าการสอบสวนในวันกิยามะห์ อยู่หน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องการปฏิบัติของเขาส่วนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาอุลามะบรรดามุสลิมเนี่ยหน้าที่ของพวกเรามีหน้าที่เพียงแค่ การเผยแพร่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าการสอบสวนอยู่หน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องเผยแพร่ไม่ต้องตักเตือนกันในหะดีษก่อนหน้านี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัดดีนุนนะซีฮะห์ศาสนาคือการตักเตือนกันหมายความว่ายังไงเราก็ต้องมีการตักเตือนกัน นะ แล้วในหะดีษนี้เนี่ยมีมีอะไรฮะมีสิ่งที่เป็นรากฐานของอิสลามก็คือการการอะไรฮะการการจัดการ นะการจัดการกับคนที่ อยู่นอกกรอบอิสลามนะด้วยกับการที่เอาอิสลามไปเผยแพร่กับเขาแล้วเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกบรรดาซอฮาบะห์ให้ไปเผยแพร่อิสลามเนี่ยท่านนบีจะบอกว่าอุดอูอิลัลอิสลาม เรียกร้องเข้าสู่อิสลามหากว่าเขาไม่ยอมรับอิสลามก็ให้นำเสนออะไรฮะนำเสนอการจ่ายยิซยะห์ ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายยิซยะห์ก็ค่อยมาถึงขั้นในการที่จะจัดการเขาในการในการให้เขาอยู่ในกฎเกณฑ์ของอิสลาม นะ สิ่งที่เราได้จากหะดีษบทนี้เนี่ยนะคือหนึ่งคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีใช้คำว่าอุมิรตุฉันถูกใช้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เวลาที่เราจะปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยให้เราปฏิบัติด้วยกับอะไรฮะด้วยกับสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกหมายความว่าดูว่าเราถูกใช้ให้ทำอะไร เรื่องอิบาดะห์นะเรื่องอิบาดะห์ให้เราดูว่าเราถูกใช้ให้ทำอะไรประการต่อมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เราได้กล่าวคำปฏิญาณหมายความว่าการคำปฏิญาณนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น ทั้ง การกล่าวด้วยกับวาจาแล้วการมีการยึดมั่นด้วยกับจิตใจ ประการต่อมา จำเป็นที่เราจะต้องมีหลักยึดมั่นว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเพราะนั้นการที่เราจะจะเพียงแค่เชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเป็นผู้สร้างอย่างเดียวเนี่ยยังไม่เพียงพอในการที่เราเป็นมุสลิมแต่สิ่งที่จำเป็นเนี่ยก็คือการที่เราต้องยึดมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือผู้ที่เราจะอิบาดะห์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ประการต่อมา การท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ถึงความจำเป็นของการ การละหมาด นะ ว่าการละหมาดนั้นเป็น เป็นวาญิบที่เราต้องทำการทำการปฏิบัติละหมาด ประการต่อมาก็คือการการจ่ายซะกาตนะให้เรารู้ว่าการจ่ายซะกาตนั้นก็เป็นเป็นวาญิบในเมื่อทรัพย์สินของเราเนี่ยถึงจำนวนแล้วก็ครบรอบปีแล้วการจ่ายซะกาตเนี่ยจำเป็นต้องเอาไปให้กับคนที่ มีสิทธิ์รับซะกาตเท่านั้น ดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอินนามัสซอดะกอตุลิลฟุกอรอ การซอดะกอคือการการจ่ายซะกาตนั้นสำหรับฟุกอรอคนยากจนวันมาซากิน กับคนขัดสนวัลอามิลีนะอะลัยฮาคนที่เป็นคนที่จัดการในเรื่องของการจ่ายซะกาตวันมุอัลลฟะติกุลูบุฮุมผู้ที่หัวใจของพวกเขาเนี่ยต้องการการการเยียวยาคือคนที่หัวใจกำลังโน้มเอียงมาสู่อิสลามวะฟิรริกอบและคนที่กำลังจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นทาสวัลกอริมีนวะฟีซะบีลิลลาห์แล้วคนที่ อัลกอริมีนคือคนที่ ติดหนี้ วะฟีซะบีลิลลาห์แล้วคนที่อยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือคนที่ญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบะนิสซะบีลและคนที่เป็นคนเดินทางฟะรีฎะตัมมินัลลอฮ์วัลลอฮุอะลีมุนฮะกีมเป็นฟัรดูที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ผู้ทรงรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ ประการต่อมา การท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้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 บอกถึงการกล่าวนี้เนี่ยว่าเป็นการปฏิบัติดังที่ท่านนบีได้บอกว่าว่าอิซาอิซาฟะอะลูซาลิก เวลาที่พวกเขาทั้งหลายได้ปฏิบัติสิ่งนี้คือได้กล่าวสิ่งนี้แสดงว่าการกล่าวเนี่ยเป็นหนึ่งในการปฏิบัติเหมือนกัน ประการต่อมา การสอบสวนนั้น อยู่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการการเผยแพร่ และ หน้าที่ของคนที่รับมรดกจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการทำการเผยแพร่เหมือนกัน หมายความว่าเวลาที่มีใครไม่ตอบรับการเผยแพร่ของเราเนี่ยไม่ต้องเสียใจ แล้วก็ให้เรารู้ว่าหน้าที่ของเราเนี่ยเป็นเพียงแค่การเผยแพร่เท่านั้นส่วนหน้าที่ในการ ในการที่เขาจะตอบรับไม่ตอบรับเนี่ยอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเพราะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการปลอบใจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับการที่ให้ให้ท่านนบีได้รู้ว่าหน้าที่ของเจ้าเนี่ยเป็นเพียงแค่การ การการอะไรฮะการเผยแพร่เท่านั้น เหมือนท่านตอนท่านนบีมูซาทำการเผยแพร่เนี่ย นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวถึงความกลัวของท่านนบีมูซาเหมือนกันนะฟาอุญัสฟีนัฟซิฮิคีฟะตัมมูซามูซาเกิดความ เกิดเกิดความกลัวกลัวในตอนนี้แล้วในตอนที่จะประชันกับ บรรดาศัตรูของ ของนบีมูซาคือพวกฟิรเอาน์แล้วก็พวกกิบตียะห์ที่จะมามาเผชิญหน้ากันและอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ท่านนบีมูซาเนี่ยถอดถอนความกลัวเพราะว่าความกลัวเป็นความกลัวตอบีอีความกลัวธรรมชาตินี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้เราได้ได้เรียนรู้ในในหะดีษบทนี้และให้เราได้รู้ถึงการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกกับเราในเรื่องของบทบัญญัติเรื่องกฎเกณฑ์ที่เราจำเป็นต้องปฏิบัติเพื่อเราจะได้รอดพ้นจากการถูกลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับหะดีษที่ เก้านะฮะในเรื่องราวของการปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็การออกห่างจากสิ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ห้ามวันนี้คงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม